โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ผมอีกครั้งนับ ByFlukeZo นะครับครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกมของ Home Sweet Home Survive อีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นผู้รอดชีวิตนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เราจะหนีรอดได้ไหมนะเอออันนี้ก็ตัวเกมเขาปิด closed beta วันที่สิบห้าตอนเที่ยงคืนนะครับอันนี้ก็วันที่สิบสี่แล้วปะคือผมอัดดองไว้นะ <laughs> ถ้าถ้าลงวันอื่นอ่ะเออ คือรู้ไว้เลยว่าผมอัดดองเอาไว้ <laughs> เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเจอเลเวลแปด เจอ hunter level แปด กดเลย เราก็จะเล่นเป็น นิพาเหมือนเดิมนะ เอ้ากล่องทองหายตอนหน้า <laughs> อย่างล็อกอะที่แรกมันอยู่ตรงนั้น ยาวไป ลูกประคำเอามาทำไม เอามาทำพรื้ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย ดีนะสตันทัน ไปแล้วจ้า ลาคือ ไปอยู่ก็อยู่แต่ไปแล้ว แต่ไม่ได้เล่นเอ้ยโหเขาตาม เขาตามเรา ขอไอเนี่ยไม้หวายเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ว่า นี่ไงกล่องทอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อาจจะกดไม่โดนตรงเขียว แต่ก็ได้อยู่ถือว่าไม่พลาด มีห้องทำพิธี ปักธูปเลยละกัน ปึ๊บ หาตะปูต้องหาตะปูเอ้ยปะปะ ตะปูเออ ลิ้นพันกันเลย อยู่นี่ อยู่ข้างล่างมาแล้ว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  วิ่งก่อน เฮ้ย กิน กินวิ่ง ไม้ เพื่อน เก็บตะปูไปเพื่อนไปปัก เก็บตะปูไปปัก เอาเฮ้ยโอ้โหอยู่ข้างหลัง เฮ้ยดีนะหลบทัน เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ารับโทรศัพท์แล้วมันจะเห็นตัว ปกติไม่เคยรู้ เอาเว้ย ได้สวดได้สวดหรือว่ารอบนี้ได้สวด โอ้โหเจน อุ้ยก็ผิด
น่ากลัวจังเลย
มาแน่นอน มาแน่นอน ร้อยเปอร์
อะอะ ตาวิเศษเห็นนะ
มาแน่นอน แอบดูกันละกัน อะไร ไอ้ <laughs> น้ำว้าว เฮ้ยเอาปิดประตูไม่ได้ ลิฟ ลิฟช่วยด้วยลิฟ ว้าว <laughs> Two of the matter โอ้ไปนู่นแล้ว ดีนะเรา Two of the matter of the year เฮ้ยมาอีกแล้วอะไรวะ เอาเขาวิ่งผ่านเราไป มาแล้วมาแล้วเสียงเสียงมาข้างหลังแล้ว จิ๋ว ไปทำพิธีต่อ เอ้ยมาอีกแล้ว โอ้มาอีกแล้ว เพิ่งเห็นกันอยู่หยกๆเมื่อกี้ โอ้โหเพื่อนโดนแทงอยู่ข้างบน เฮ้ยก็ผิด ตะปู โอ้ยโอ้โหวาร์ปมาหาเลยตกใจหมด โอ้โห จบเลย ได้น้ำมนต์มาไม่ทัน ได้ชุบแล้วเนี่ย ไม่น่าจะได้ชุบ ไม่น่าจะได้ชุบจริง ปึ๊บขึ้นลิฟต์ไป วาร์ปมา ไม่วาร์ปว่ะเดินมา พอเดินไปดักหน้า ว่า วาร์ปมาชิดชิด สนิทเนื้อ <laughs> ไม่น่ารอดนะท่าน แต่ถือว่าเราทำได้ดี คนนี้เขาจูเก่งจังวะ จูอย่างเก่ง จูอย่างเก่งอ่ะแต่ก็แพ้ โอเคครับผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไปและไว้เจอกันคุณดู บ๊ายบายถ้าเปิดจริงก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับก็มันๆอยู่ คือผมเล่นแค่ครั้งสองครั้งอะติดเลย ติดตอนแบบเล่น hunter นะ คือมันเล่นแบบไม่อัดคลิปผมก็เล่น Hunter อย่างเดียวเลย ไม่ได้เล่น Survive เลยก็ ไปแล้วคนดูไว้เจอกัน ตึงตึงตึง